กใบ ถืกจนเจ้ามือนั่นพังแล้ว
ฮะ เจ้ามือหนีเลยบ่
พังโคนก็แล่นหนี อุดรก็แล่นหนีจากลูกค้า
อู้ เจ้ามือหนีเลยเหรอแม่
โอ้ย
ถืกคักถืกแน่ สูตรนี้เหรอครับ
สูตรนี่แหละ ทั้งคำนวณ ทั้งนั่ง
เออ
ทั้งสามตัว สองตัว สามตัวเป๊ะเลย เอาเป็นแสน ไปแล้ว ไปฮอดตลาดบัว รถไปพระตบออก ขึ้นรถไปพระตบออก ไปซื้อได้ 12,000
โอ้ งวดที่แล้วกอดคอกันมาเลยเหรอครับแม่ ตัวไหนแม่
87 ไอ้ยศ
เออ
หัวแอกแอกอยู่ มันกอดคอกันมาอยู่สมน้ำหน้าบ่ซั่น เจ้าว่าเจ้าว่ากอด
87 กอดคอกันมาเลย
กับอัน 3223 ก็กอดคอกันมาเลย
กี่งวดแล้วแม่นี่
ทุกงวด
ทุกงวด
ก็ว่ากอดคอมาสองงวดแล้ว
ครับ ก็คือว่าต้องเท้าความก่อน คือว่าเป็นสูตรของคุณพ่อที่เป็นทหารนะครับ ที่ท่านได้เสียไป ที่เราเคยมาทำกันเนาะ ก็ไม่เจอคุณแม่สักที ลูกมาตามหาอยู่นะฮะ
บอก
ตามปิดบ้าน
หาหมู่หาพวก
โอ้ วันนี้ก็เลยขออนุญาตมาแต่เช้าเลย เดี๋ยวไม่เจอคุณแม่ ครับ อันนี้เป็นสูตรคำนวณเนาะคุณแม่เนาะ เป็นสูตรคำนวณนะครับ งวดที่แล้ว 87 เลยเหรอครับคุณแม่ คำนวณแบบออกมามันได้ 87 เลยหรือว่ามัน
แปดก็เจ็ด โคโล
ครับ
งวดก่อนแม่จ้อยก็เข้าเด้ล่ะ
ครับ
อันเฮาเขียนไปอยู่เฮาก็บ่เอาจังซี่ล่ะ ดวงบ่ทันมี
ครับ
เฮาให้ศูนย์หยังแน่วะ ศูนย์ไล่ไปฮอด 06
ครับ
มีห้าหกคู่หนึ่งดอก
โอ้
เราให้หลักศูนย์เลย ออก 06 กันเด้
ครับผม
แม่จ้อยเราก็คักคือกัน
บ่ได้เอาให้ไอ้ย่า 90 เอาบนเทปมันได้
อันแม่หวีก็ว่าอยู่ดอก นั่งซุ้มกัน
เอาล่างเทป
บ่มีดวงแม่นซื่อๆ ล่ะ
89
อันงวดนี้มันสิออก อวยหัวขึ้น มันสิออก 09 แม่หวีก็ว่า ก็บ่เอา
วันนี้คุณแม่มาคุยกันเรื่องเลข โสกันเรื่องเลข <laughs> งวดนี้คำนวณหรือยังครับคุณแม่ครับ วิ่งตัวไหน
คำนวณในใจเอานะ
ว่าคำนวณในใจ ป๊าด แม่นคัก ถูกทุกงวดเลยใช่ไหมครับแม่ งวดนี้วิ่งได้ตัวไหนครับแม่ครับ
89
วิ่งได้ 8 กับ 9 ครับ อันนี้คือคำนวณในใจเลย คือคิดออกเลยใช่ไหมว่ามันจะมาตัวนี้ตัวนี้ครับแม่ โอ้ คักเนาะคุณแม่
แต่ว่าเอาบนเฮ็ดจักสิถืกบ่ถืก บ่หันมันเข้าเด้ 90
ครับ
อันบัดนี้ <coughs> มันออก09
ครับ
09ได้0กับ1
บนหรือล่างครับ
เอาบนเฮ็ด
วิ่งบน0กับ1 8กับ9นี่คือล่างใช่ไหมครับแม่โอ้
เอาล่างเฮ็ดได้8กับ9
ครับ บน0กับ1ครับแม่ตุ๊นะครับผมสายวิ่งวิ่งนี่คือไม่หลุดใช่ไหมหรือว่าจับคู่ครับที่ถูกทุกงวดเลยแม่
มันทำก็ เอาคู่ได้ว่าหันล่ะ
โอ้แต่ว่าเลขวิ่งเรานี่คือไม่หยุด
มันเคลียร์ข้อกัน
ครับ มีจับคู่ไหมครับแม่งวดนี้
ว่างหันแล้วว่างหันมันออก888บ่ นี่มันได้90
อื
เคยไปเอาบ่เรียกมองหัน
ม
ญาติดินตายอยู่มันก็เว้าให้บ่นะเอาบ่แล้วเอาแตะเลขร่างให้
ครับ แล้วมีจับคู่ไหมครับแม่งวดนี้
ฮะ
จับคู่มีตัวไหนบ้างครับ บนจับคู่มีตัวไหนบ้างแม่
อันแม่ได้0กับ1ยังวะ
บนใช่ไหม
เอาบนเฮ็ดเอาบนเฮ็ดในใจเนี่ย
ได้0กับ1
เอาล่างเฮ็ดได้8 กับ 9
ได้8 กับ 9มันโอกาสมาด้วยกันมีไหมครับแม่
ก็บ่แน่
89กับ01อย่างเงี้ย โอ้ แบบมีจับคู่เนี่ยมีตัวไหนบ้างครับแม่สูตรแม่เนี่ยครับ
ไม่ได้จับคู่ ไม่เมื่อย
โอ
ไม่ได้จับคู่
้
กล้าหลายเฮ็ดยา
โอ้ ก็คือว่าแม่ยังไม่ได้จับคู่ใช่ไหมอ๋ออันวันนี้ก็เป็นเลขวิ่งไปก่อนเนาะแม่เนาะ
ศาสตร์ก็บ่ได้ปูให้นั่ง
อืมครับ
อันอายาว่าให้เขาเจ้าหาใส่เอาแล้วแม่ห้ำ
ครับ บน ล่าง บนนี่89ไอ้ยล่างนี่89มาด้วยกันได้ใช่ไหมครับแม่89นะครับ
บนเขาได้บนก็มาด้วยกันได้เขา
01
0110
0110สามตัวมีไหมครับแม่
เอาประกบกันก็ได้
ตัวไหนแม่สามตัวนี่ สามตัวมีตัวไหนครับ
ไม่ได้
ไม่ได้มีแต่สองตัว ประกบกันนี่ประกบแบบไหนเป็น1918อย่างนี้เหรอครับแม่ โอ้ ผมเข้าใจละ
09 0 09แล้วก็เอา08
โอ้สามารถมาด้วยกันได้ใช่ไหมครับแม่
เลขวันอาทิตย์มี8มี1มี4
ครับ
มันสิออกวันอาทิตย์ติเด้อ
เบิ่งแล้ว
โอ้
กบมันดู
ครับ
09ก็เอาไว้รถ
09ก็เอาไว้ด้วยมันจะมาตัวเดิมป่ะแม่
เชื่อมออกล่าง เชื่อมออกล่าง
ออกล่างนะครับ
09 08
ศูนย์ ครับ
19 18
1918
จบ
มีแค่นี้ โอ้ไม่หลายหางนะแม่เนาะ
บ่หลาย
ครับ
อายาว่าเอาเท่านี้จะว่าไม่ได้บนนี่มัน
ครับ วันนี้พิเศษหน่อยคือมีบนเนาะคุณแม่เนาะ
ตำแก้วตำพริกโป๊กโป๊กแรงมาออกมานอกเห็นยินเสียงแม่
ก็คือแม่ตุ๊นี่บอกถูกทุกงวดนะครับ ส่วนมากจะเป็นสายวิ่งเนาะคุณแม่เนาะเป็นสายวิ่งนะครับ จะเข้าเป็นประจำนะครับ FC ครับ บนก็มี0กับ1ล่างก็มี8กับ9เนาะคุณแม่เนาะ แต่09มันมีโอกาสที่จะ มาตัวเดิมนะแม่เนาะสูตรแม่นี่ งวดนี้สัญจรนี่แม่
แม่ฝัน
ฝันว่าจังไหนแม่
พอดีเรียกแล้วเนี่ย
ครับ
พ่อก็มา
พ่อที่เสียไปแล้วนะครับ
พ่อทหาร
ครับ
มาแล้วก็ลูกสาวผู้ตายลูกกกก็มา ลูกเขยก็มา
ครับ
มันจะว่ามาซ้ำสูงในห้องบ่
ศูนย์ยังละแม่
09ยังวะเนาะ
09
คนตายแม่
ตายก็ศูนย์
คนตายมันเป็นศูนย์อยู่แล้ว
ครับ
มา
ครับ ศูนย์ยังละแม่
มันสูงมาเป็นศูนย์ถ้าบ่มาซ้ำ
ถ้าแม่ตีแม่จะตีเป็นศูนย์อะไรครับ
ศูนย์ มันจะมาศูนย์อีกบ่
ก็คือ
พ่อนี่บ่เป็นเก้าจ้าจะตายก็เป็นหกยั่งก็เป็นหก
06บ่แม่
ก็บ่แน่หรอก
เอาเขียนไว้เลยเนาะแม่เนาะ
ตายก็เป็นหกยั่งก็เป็นหกตีเอาพ่อผู้เดียว
ฝันเนาะแม่เนาะ
06
ฝัน06เอานี่เอา
นั่นแหละ
FC
เท่านั้นล่ะ
ครับฝันของคุณแม่นะครับ 06เม็ดเดียวเลย
เท่านั้นล่ะ
<laughs> ก็คือเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้บ่แม่
วันที่17
ครับ
ต้องวัดต้น
มันตองวัด เราสิคิวบ่คิว
ก็คือว่า
แต่ว่าเราเป็นคนกะหกบ่เป็นห้าเป็นหก
ครับ
ตายแล้วยังเป็นหกบ่เป็นเก้าทั้งเสีย น้ำเรา
เลขออกนี่คือฝันเลย
ฝันต้องวัด
เท่านั้นล่ะ
ฝันต่องวดเลย
เคยคิวอยู่ได้ฝันต้องวัดเนาะ
ถ้าฝันต่องวดจะคิวเหรอครับแม่ นี่นะครับ แม่ตุ๊นะครับสายทหารนะครับคือคุณพ่อที่ สมัยก่อนเป็นทหารเนาะ เอาให้ซีดูแนวทางของคุณแม่กันนะครับ เห็นไหมแม่ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ตุ๊นะครับผม
ไปเล่มเอายา
เรา FC แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
เข้ามาหัวเงินว่าเรื่องเขาเราไปแล้ว ว่าน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ